ด่วนเตรียมรับมือฝนแรงในชุดปลายเดือนจัดหนักกว่าพายุคาจิกิเข้าไทยตกแรงสะสมต่อเนื่องข้ามเดือนจากปัจจัยแนวร่องฝนลงต่ำบวกกับหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาปกคลุมไทยอีกครั้งอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ 28 สิงหาคมถึง 10 กันยายนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันพฤหัสที่ 28 สิงหาคมครับกลับมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่เกิดจากการลดกำลังของพายุคาจิกิก็ได้ออกจากประเทศไทยไปนะครับซึ่งก็ได้ส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่ในพื้นที่ที่มีการเคลื่อนผ่านของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ครับซึ่งก็เป็นไปตามการคาดการณ์นะครับ และก็หลังจากนี้ไปครับหลังจากที่พายุออกจากไทยไป ก็ยังคงมีฝนให้ตั้งรับมืออย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าจากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ตั้งแต่วันนี้ครับ 28 สิงหาคมถึงช่วงวันที่ 10 กันยายนครับ ก็พบว่าในวันนี้ครับ 28 ถึงช่วงวันที่ 6 กันยายนประเทศไทยจะมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่องนะครับในรอบนี้ เป็นฝนในชุดปลายเดือนครับก็เนื่องมาจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับหรือว่าพายุน้อยจากทางทะเลจีนใต้เคลื่อนเข้ามาปกคลุมไทยอีกครั้งนะครับซึ่งเส้นทางครับก็จะมาทางด้านบริเวณพื้นที่ตอนบนของภาคอีสานแล้วก็จะเคลื่อนตัวมาตามแนวร่องมรสุมนะครับที่พาดผ่านอยู่บริเวณพื้นที่ ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางนะครับจึงส่งผลทำให้ ฝนลงต่ำนะครับในชุดนี้มีลุ้นแบบชุกๆหนักๆได้ ทั่วทั้ง4ภาคตอนบนของไทยนะครับโดยตั้งแต่ 30 สิงหาคมฝนจะเริ่มชุกมากขึ้นครับจนถึงช่วง 31 สิงหาคมนะครับวันสิ้นเดือนทั่วไทยจะมีฝนกระจายได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นฝนตกชุกตกหนักและก็ข้ามเดือนครับไปจนถึงช่วงเดือนกันยายน ฝนก็กระจายได้ทั่วทั้งประเทศนะครับ และก็ช่วงต้นเดือนกันยายนนะครับยังคงมีฝนได้ชุกๆหนักๆนะครับจนถึงช่วงราววันที่ 6 กันยายนครับก็ถือว่าเป็นฝนชุดใหม่ที่ มีโอกาสแรงกว่าพายุคาจิกิเคลื่อนผ่านด้วยซ้ำครับเพราะว่าในชุดที่มานี้จะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่หอบเอาฝนมาแบบเนื้อเน้นๆครับก็หวังว่าจะได้รับฝนกันแบบทั่วหน้าครับแล้วก็หลังจากนั้นครับในช่วงที่7ถึง10 กันยายนประเทศไทยก็มีแนวโน้มว่าฝนจะลดลงบ้างครับแต่ก็ยังคงมีโอกาสชุกได้บางแห่งบางพื้นที่อยู่ครับในแต่ละช่วงวัน โดยเฉพาะทางด้านภาคอีสานด้านตะวันออกดังนั้นก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือกันต่อไปครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 2 กันยายนครับ โดยตั้งแต่วันนี้ครับ 27 ถึง 29 สิงหาคมประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับ และก็จะมีฝนตกหนักได้บางแห่งเนื่องจากยังคงมีแนวร่องมรสุมพาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทย แล้วก็บริเวณอ่าวไทยด้วยกำลังปานกลางครับคลื่นลมทางด้านทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยก็จะมีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันตอนบนทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรส่วนทางด้านทะเลอันดามันตอนล่างแล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบน ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรครับ สำหรับในช่วงสิ้นเดือนครับจนถึงช่วงต้นเดือนกันยายนครับตั้งแต่วันที่30ถึงช่วงวันที่2กันยายน ประเทศไทยก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นอีกครับและจะมีฝนตกหนักได้เป็นบางแห่งโดยจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกและก็บริเวณภาคใต้ด้านตะวันตก เนื่องจากแนวร่องมรสุมครับจะเลื่อนลงมาพาดผ่านถึงบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลาง แล้วก็บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็บริเวณอ่าวไทยนั้นมีกำลังแรงขึ้นครับโดยคลื่นลมทางด้านทะเลอันดามันและก็บริเวณอ่าวไทยตอนบน ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรครับ ดังนั้นครับในช่วงปลายเดือนนี้พี่น้องก็ต้องเตรียมตัวรับมือกับฝนชุกฝนหนักอีกครั้งตั้งแต่บริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล ภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับ กล่าวโดยสรุปก็คือทั่วทั้งประเทศครับต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและก็ฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้อีกครั้งครับทั้งหมดคือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับ28 สิงหาคมครับ โดยในวันนี้ครับบริเวณภาคเหนือหลายพื้นที่ฝนก็จะลดลงนะครับแต่ก็ยังคงมีโอกาสลุ้นฝนชุกๆได้โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนบนของภาค และด้านตะวันออกครับ ส่วนภาคอีสานครับวันนี้ยังคงมีฝนชุกได้ในบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะโซนด้านตะวันออกนะครับทั้งตอนบนและก็ตอนล่างๆภาคกลางครับวันนี้ฝนน้อยลงภาคตะวันออกวันนี้ฝนก็ลดน้อยลงครับส่วนบริเวณภาคใต้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้ในบางพื้นที่โดยเฉพาะทางด้านตะวันตกครับ มาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ เริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ประมาณ40% ถึง 60%ของพื้นที่ อาจจะมีฝนชุกได้นะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนบริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยา ลำปางน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัย พิษณุโลกพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์ครับรวมถึงบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนในบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ 27 ถึง 32 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคอีสานครับในวันนี้บริเวณภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ60 ถึง 70 ของพื้นที่ ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับวันนี้ก็ยังคงแจ้งเตือนบริเวณจังหวัด หนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพูบึงกาฬสกลนครนครพนม มุกดาหารกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่น ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีครับ โดยอุณหภูมิสูงสุด 27-33 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคกลางครับในวันนี้บริเวณภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ประมาณ30-40 ของพื้นที่ หลายพื้นที่ฝนลดลงอย่างมากนะครับวันนี้ก็มีลุ้นบริเวณจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีเท่านั้นครับเป็นฝนปริมาณเล็กน้อยส่วนใหญ่อุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ 31-33 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้ อยู่ที่ประมาณ 20-30 ของพื้นที่ครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกก็มีโอกาสลุ้นฝนฟ้าคะนองได้ อยู่ที่ประมาณ40-60 ของพื้นที่แต่ฝนชุกๆหนักๆนั้นก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นบริเวณจังหวัด นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา ระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ 30-33 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้ครับอยู่ที่ประมาณ30-40 ของพื้นที่ ส่วนมากก็มีลุ้นตั้งแต่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา ปัตตานียะลาและก็นราธิวาสบางพื้นที่บางแห่งครับปริมาณของฝนก็ไม่ชุกไม่หนัก อุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ 31-35 องศาเซลเซียสโดยตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ส่วนตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูง 1-2 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้ก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ40-60 ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับวันนี้ก็มีลุ้นตั้งแต่บริเวณจังหวัดระนองพังงา ภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลครับ เรียกได้ว่ามีโอกาสลุ้นได้ทั่วทั้งภูมิภาคครับแต่ปริมาณของฝนก็เล็กน้อยถึงปานกลางส่วนใหญ่ บางพื้นที่ตกหนักได้ครับ อุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมานะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปนะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ จะพัดได้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับ สวัสดีครับ